นะครับไปยังเจ้าวาดนะครับวัดสีชมพู นะครับเป็นเทื่อแรกมีโอกาสได้มากครับวันนี้เอารถแห่มาฝากมาตอนพี่น้องเฮา นะครับวันนี้ก็เป็นคอนเสิร์ตรูปแบบใหม่ นะครับนั่นคือรถแห่เอามาฝากมาตอนพี่น้องเฮาทุกผู้ทุกคนขอบคุณสำหรับเงินรางวัลหนาเวทีเนาะโอ้ยนะครับสาวๆที่นี่มีแต่คนสวยๆจริงไหม ขอเสียงแฟนคลับไผ่พงศธรหน่อยครับ นะครับสิ่งดีก็มาว่านอีกจะโอ้เกิดวันนี้เหรอครับ ให้มีความสุขเด้อผู้ใดเกิดวันนี้เด้อ นะครับเอา Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday มันคนละคีย์เลยเรา ขอให้มีความสุขนะฮะเกิดวันนี้เดือนนี้หรือว่าเกิดเดือนไหนเมื่อใดก็ตามสั่งนะครับเกิดปีนี้ทุกคนทุกคนก็ขอให้มีความสุขนะครับเอ้าช่วยกันร้องครั้งสุดท้ายนะครับว่า Happy birthday เยี่ยมเลยสวดๆนะสุขสันต์วันเกิดกันแล้วกันนะครับขอบคุณหลายๆกันแล้วกันครับ ขอบคุณครับพี่ชาย ขอบคุณหลายๆครับขอบคุณหลายๆครับอ้าวนะครับผู้เสียเวลาครับพี่น้องนะครับต้องเดินทางต่อนะครับไผ่พงศธรต้องเดินทางต่อไปจังหวัดสกลนคร นะครับไม่ฉะนั้นแล้วนะครับสิบห้าพี่น้องเข้าไปมวนด้วยกันครับคนเต้นหน้าเวทีแดนเซอร์ไผ่พงศธรมีไหม มีไหมครับ ให้มีความสุขร่ำรวยครับคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมหวังเด้อ เอาที่เธอสบายใจยาวกันต่อเลย ขอบคุณครับ ขอบคุณหลายๆครับ มาพิสูจน์กันไปเลยครับแดนเซอร์ผู้ใดเต้นดีก็มู ฝากไปด้วยนะครับไผ่คอฟฟี่ กาแฟเพื่อคนหักสุขภาพครับพี่น้อง ให้พี่น้องเขามีความสุขให้มีสุขภาพที่แข็งแรงทุกผู้ทุกคนขอมือคนโสดทุกสูงนะครับ ผู้ใดโสดยกมือนะ มาฮึฮึ ชกเฮ้เฮ้ มา เฮ้เฮ้ ชก โอ้ยน้อง เอาลอดเดินเดินละ เอาที่สบายใจ อันสิไปน้ำเขาบอกว่ายังดอกทาง ตั้งแต่ตายขึ้นน้ำเจ้า เสียดเอาดอกทางที่ ทาง เออเออเออ เจ้าของวันเกิดใช่ไหม ถ้าผู้ดี กว่า ก็คง น้องบ่ฟังไว้เด้ น้อง โอ้ยน้อง เอาไปซื้อหนม ไปยาว เอาที่เธอสบายใจ ถ้าอยากจะไปคงไม่ใครเหนียวนะ ที่ไม่มีสิทธิ์ที่จะทิ้งกันเมื่อมีความหวังข้างหน้าไปต่อ ดูแลทำทุกอย่างแล้วก็จำยังมีข้าวดีกว่านี้อีกใช่ไหม เอาโลดละเอาที่สบายใจไปสาไปน้องลาทุกทนไป ถ้าอยู่ด้วยกันมันทรมาน บ่มีความหมายบ่มีความสุขในทุกทางที่อายยอมหลีกทางไปใจให้เจ้าเต็มที่จะทำเจ้าสิ่งดีๆที่เคยเจ้าตอบใจมา นาน ยาว เสียงที่ใส่น้องไป บ่ต้องยันมีความน้ำดอกนาบ่ต้องยันมีความน้ำดอกนาฝากสุดความไปแล้วที่คนนี้ทำเป็นดวงใจขอยังทำอยู่เป็นทุกอย่างยอมมีความสุขของ